รู้ไหมคะว่าวันนี้การทานอะไรบ้างคะที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดไขมันในเลือดสูงค่ะ 1 ค่ะดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยลดการก่อตัวของคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีในหลอดเลือดได้ค่ะ 2. ไวน์แดงค่ะ จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี แถมยังได้คุณประโยชน์จากองุ่น แต่ก็ไม่ควรดื่มเยอะจนเกินไปแนะนำเพียงแค่วันละ 1 แก้วเท่านั้น 3. ปลาทะเลไขมันสูง เช่นปลาแซลมอน ลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีได้ ลดไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือดเนี่ยลดลงได้ 4. ถั่วค่ะ ถั่วต่างๆ อุดมไปด้วยไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้ และช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ แต่ถ้ามันยากไปแอร์ยังคงแนะนำ PREB Prebiotic มีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือดได้ดี ลดระดับน้ำตาลคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ลูกค้านะคะหลายท่านมา confirm ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดลงค่ะ คุณหมอชมเลยว่าควบคุมไขมันได้ดีมาก ทั้งๆที่ลูกค้าบอกว่าตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม แค่ดื่ม PREB Prebiotic เพิ่ม นอกจากจะช่วยทำให้ขับถ่ายดีแล้วกรดไหลย้อนหายแล้ว สุขภาพดีแล้วยังดีต่อใจด้วย เพราะฉันดื่ม PREB Prebiotic ทุกวันทำให้สุขภาพดีลำไส้สะอาดอายุยืนยาวแน่นอนค่ะ